หลุดเอกสารลับจีนค่ะทำกลุ่มชาติตะวันตกสะดุ้งลูกสมุนสหรัฐในแปซิฟิกต่างนั่งกันไม่ติดค่ะ หลังจากที่เอกสารข้อมูลของจีนรั่วไหลโดยเป็นการเปิดเผยถึงแผนการใหญ่ที่เรียกได้ว่าทำให้ชาติตะวันตกต่างนั่งกันไม่ติด โดยเอกสารดังกล่าวที่ชาติตะวันตกได้อ้างอิงถึงนั้นก็มีเนื้อหาประมาณว่าประเทศจีนกำลังแผ่ขยายอิทธิพลด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจเข้าสู่แปซิฟิกใต้เป็นความพยายามแอบแฝงเพื่อล็อกประเทศหมู่เกาะในย่านดังกล่าวเข้าสู่วงโคจรของปักกิ่งซึ่งในภูมิภาคดังกล่าวก็มีความสำคัญต่อผลประโยชน์ของอเมริกาและพันธมิตร ต่อมาทางด้านของรัฐมนตรีต่างประเทศค่ะหวังอี้ของจีนได้ออกมาเคลื่อนไหวปฏิเสธว่าความร่วมมือระหว่างจีนกับบรรดาประเทศหมู่เกาะแปซิฟิกนั้นไม่ได้พุ่งเป้ามุ่งเงื่อนงำประเทศใดๆทั้งสิ้นพร้อมกับเตือนอีกด้วยว่าประเทศอื่นไม่ควรเข้ามาแทรกแซงประเทศหมู่เกาะแปซิฟิกทั้งหลายพวกเขามีสิทธิ์เลือกทางเลือกของพวกเขาเอง ทั้งนี้ข้อเสนอของจีนก็เรียกได้ว่าเป็นการเข้ามาช่วยเหลือที่ปฏิเสธได้ยาก โดยจะมีการให้เงินช่วยเหลือสิบประเทศหมู่เกาะขนาดเล็กเหล่านี้ รวมถึงมีการจัดทำข้อตกลงการค้าเสรีจีนหมู่เกาะแปซิฟิก เพื่อให้หมู่เกาะเหล่านี้ได้เข้าถึงตลาดจีนที่มีประชากรมากถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน นอกจากนี้จีนยังจะเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องการฝึกตำรวจท้องถิ่น รวมถึงช่วยรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ ช่วยในเรื่องการทำแผนที่ทางทะเลที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหว แต่ถึงอย่างไรก็ตามทางด้านของฝ่ายตะวันตกก็เปิดเผยว่ามีความกังวลใจเป็นอย่างมากว่าผู้นำหลายชาติในแปซิฟิกอาจมองว่าข้อเสนอของจีนนำมาซึ่งผลประโยชน์มหาศาลและตอบรับข้อเสนอดังกล่าว ขณะเดียวกันทางด้านของออสเตรเลียนิวซีแลนด์และญี่ปุ่นก็แสดงท่าทีกังวลอย่างมากหลังจากที่เอกสารลับดังกล่าวหลุดออกมาและพบว่ากองทัพเรือจีนเตรียมการประจำการในหมู่เกาะโซโลมอน แม้ว่าหมู่เกาะโซโลมอนจะยืนยันว่าจะไม่ให้จีนเข้าไปตั้งฐานทัพก็ตามค่ะ
เสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทย สวมใส่สบาย match เข้าได้กับทุกลุคปักโลโก้สถาบันทิศทางไทย ปกติราคา สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท พิเศษเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีไปเลย